สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้เมรี่ก็อยู่บ้านนะคะ แต่งตัวอาบน้ำพึ่งแล้วนะคะ แต่งตัวอาบน้ำเสร็จจะไปไหน จะกลับบ้านสวนนะคะ เพราะว่าเมรี่กลับมาบ้านเด้อวันหนึ่งสองวันแล้วพี่น้องค่ะ นอนบ้านสองคืนแล้ว เพราะว่าไม่ได้ไปขอนแก่นน้ำเขาเมรี่ก็เลยกลับบ้านมาหาคุณยายแล้วก็คุณแม่นะคะ ตอนนี้อยู่บ้าน ถามแม่คิงก็มาดามจูนมารับนะคะ อันเพิ่นโทรคุยกันว่าหันเพิ่นนั่น ว่ากำลังมาว่าซั่นก็เลยแต่งตัวถ่าเพิ่นสิเข้าบ้านสวน แต่ก็ว่าน่าจะแวะไปกินข้าวก่อนแล้วก็เข้าบ้านสวนนะคะ เพราะว่ามื้อนี้กะ ที่แรกว่าจะไปมื้ออื่นเช้าบัดนี้ อ่านี่ลุยว่าเออออกมาซะก่อนมื้อนี้ว่าถ่ายงานถ่ายหยังซะก่อนก็เลยว่าจะไปตั้งแต่วันนี้เลยก็เลยให้แม่คิงนะคะ มารับ นะถามแม่คิงก่อนพี่น้องค่ะ ที่แรกว่าอันย่านเพิ่นเพิ่นเมื่อยมาจากขอนแก่นมื้อวานเอ่อฮอดมื้อเช้านะตีสี่ว่าเพิ่นสิบ่ถ่ายงานถ่ายหยังนะบัดนี้นางซืนขึ้นแล้วนางเซาเมื่อยแล้วนางก็สิถ่ายงานถ่ายหยังว่าจักก็เลยว่า เข้าไปวันนี้เลยนะคะ เนาะเดี๋ยวรอก็เดี๋ยวรอแม่คิงมารับนะคะกับมาดามจูนเดี๋ยวค่อยไปเจอกันบนรถเนาะ อ๋อแม่คิงกับมาดามจูนมาแล้วนะคะ
อ้าว มาคือกันนะ
เอาสิมาทายครับกูเห็นอย่างไรอีตัด
โอ้ยแต่ก็สีชมพูแท้ยิงนะ
คือสีชมพูอีหยัง
โอ้ย
เข้าไปใส่สีไล่ได้มือเนี่ย
เอาเป็นอย่างกระเก่งก็ใส่ไล่สั่น
เอาเข้าไปใส่สูทแดงโอ้ยอีสัตว์
เอา แกงกันแล้วครับพี่น้องขอบคุณยายนะครับ
น่าถึงนะคะเพิ่นเพิ่นมาฮอดแล้วเพิ่นก็ไปหาคุณยายโลดได้อีจัน
นี่
มาดาม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้สิมาหาอีกอยู่พะวันเดี๋ยวนี้สิไปเมืองนอก
จักสิแต่งตัวไปยัง แม่คิงรออยู่บนรถนะคะเพราะคุณฝ้าวอยู่ ไปไป ไปแล้วนะคะ แม่ไปกันเด้อ
ว่าแต่สิได้ไปเมืองนอกว่าซั่นว่า
ไปแล้วนะคะ
ไทยต้องสิมาฟังเด้อจ้า
ไปเราขึ้นรถกันค่ะ
เธอขึ้นข้างหลังสิ
เอาอย่างคือควานหลายแท้
ไม่เอาเธอขึ้นข้างหลังอีเมลืมไม่เอา
ตอแหลอีจูนบอ เอาเราสิมาใส่สุดสวยอย่างมือเข้าไปแต่งตัวสวยได้อีจูนอ่ะ โอ้ยกูงงอ่ะ สวัสดีค่ะแม่คิง
เอามันเปิดบ่ได้มองนี่มันโมเมนต์รถแล้วนั่น
เอา เอาโอ้ย
มึงต้องไปถึง
มันเปิดมองนี้
ข้างพี่ข้างคุณ
เอาทางคุณไปอย่างขึ้น ขึ้นรถกับผิดทางพี่ เอาทางไหนมันเปิดบ่ได้บ่ บายบาย ค่ะไปต่อนะคะขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะมาดามจูนกับแม่คิงนะคะมารับนะก็ขอบคุณมากนะ
หนีแม่ลูกหนีหนี อุ้ย
เป็นสูตรหรอ
อีหยัง
หมาหน่อย
บอก เบลลี่กลับบ้านได้สองวันนะพี่น้องคะมานอนบ้านสองคืน
มาแลนใหม่
จะมาแลนใหม่อีหยังละหนู
นั่งอยู่กับแฟน
โอ้เป็นบ้าจะมาฟุงมาแฟนเนี่ย
แต่ฉันไปส่งบัตรสวนนิลุยเลยเป็นบอ
อยู่ แมน ให้มาดามจูนกับแม่คิงมารับไปส่งบ้านสวนนิลุยนะคะจะพากันไปใส่ตอนนี้
ก็ต้องมากินเพราะว่าพวกฉันสิมากินข้าวกับอีพอพอเดี๋ยว
เมื่อบาน
อ๋อ
นะกันอีพอแล้ว
เออ
ก็สิว่าไปส่งเธอก่อนก็ได้
เจ้า
เทียเทียนิลุยมีงานนี่หยังสิเดี๋ยวกับฉันกับจังสิเดี๋ยวเขาไปไอ้มืออื่นก็ได้จังสินะแม่
อืม จำจิ บอที่แรกกันนั่ง
เพราะว่า เพราะว่าเรามีมันอะไรอยู่เห็นบอกอยู่ว่ามีทายงานเด้อ
อืม บอที่แรกนั่งอันอันมามือนี่กลับมานั่งกับว่าอันนั่งสิพักผ่อนซะก่อนน่ะนะจังสิทาย ไปค่ะไปเจอกันที่บ้านสวนนิรุยนะคะ
ยายนวลยายนวล
อีหยังเลย
ยายนวลยายนวล
มันพักกันมาแต่ใส่เหรอคุณ
ยายนวล มาอย่างเนี่ย
สิไปบ้านสวน
ฮะ
ยายนวลนะคะ มันพักกันมันไม่ยางรอ
<laughs>
คือได้กระเป๋าอัน
บ่
โอ้
ห้องกับเฟิร์นแม่ห้องกับพากันเตือนแต่เมื่อคืนนี่
ย ฮักกะมากระเตือน มาว่ามาเกื้อนนี่
จ้า
กำลังจะถึงบ้านสวนแล้วนะคะพี่น้องขาเขาหอดทางเขาแล้ว อันเปิ้นอันมาดามจูนเปิ้นเห็นยายนวลเปิ้นก็เลยว่ายายนวลยายนวลเปิ้นพักกันยางเรายางมาแต่ใส่ปุ๊ว่าหั่น ร้านค้านี่ยางเราในบ้าน
ออกกำลังกาย
ยางออกกำลังกายเตียง สาวโยกเยก
ฮะ
สาวโยกเยกมึงเบิ่งถ่ายเบิ่งรถไปฮอดเดี๋ยวมันสิทักกูว่าหยังอีลุย
มาแล้วมาแล้วแล้ว
อืม อีสาวทัก อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อต่อ
ข้อมึงพีกบ่น้อย
อืม
เออนี่ล่ะก็สิได้เห็นบรรยากาศว่าบรรยากาศก่อนเข้าบ้านสวนมันระทึกใจ
อันละ ระทึกใจอีหลีแม่ ตอนว่างช่วงฝนตกอันที่ว่าฝนตกแห้งๆนั่น เละเบิดไอ้เนี่ย เลิศแห้ง
แหงว่าเอาเฮือนหลังนี้ออกไม่ว่าเอานอนน่ะ
เออ เละบักคักลง ทางขีดนี่เหนียวเนาะ ถึงแล้วจ้าถึงบ้านสวนนิลุยแล้วนะคะ
ส่งเมรีกัน
เอาอดยาว
อ๋อ มีเอ่อ ยูทูบมาต้อนรับเหรอ
ยูทูบมาต้อนรับ ชื่อ ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ แต่ คือสินันเดนันเดคักแท้
อบมาส่ง
แม่สวัสดีค่ะ
เอาอย่างก็มาส่ง
ขี่ข้างคา
ปากพี่จอ เอี้ยเอี้ย
ลูกเขา
สวัสดีค่ะ
ลูกเขา
โอ้ยกบตัวนี้มันยัง
อ๋อ
นี่จอด
ปากปีจอนะมึงอะปากปีจอนะไอ้สัส
ไปกับฟ้ากับเบิ่งหนาเดี๋ยว
เอาไม่เป็นอย่างกระเป๋าเขาบักสวยหนึ่ง เอานี่ดิ
ตัวนี้คือของฉันแท้มาก
บ้า
สีหวานมาสั่น สวัสดีค่ะ
สองอันโอ้ยสองอัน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 เอียงก่อน
โอ้ยเย่จ้านี่มันมาส่งกัน
เป็นบ้าบ่เพื่อนเอาไปใส่อันนั้นให้ฉันอันสามร้อยผู้เด้อนั่น
เปลี่ยนที่มาให้กับของงามปะนี่
มันกับเขาก็หน้าตาเด้หน้าสวย
กินเนี่ยเขากินน้ำ
แซ่บอยู่บ่เมีย
เขาไปจะเป่าน้ำมันดอก
แซ่บ
มันหวานบ่
จอยนี่นั่นเอามาสู่แม่คิงกินเลย
เดี๋ยวนี้เนี่ย
กำลัง
เขามาส่งหมู่บ้านนี่เป็นบ่นั่งโทรอันเขาโทรหาฉัน
เกียร์บ้าง
อ๋อหนูไปญี่ปุ่นแล้วลูก
ไว้แล้วเหยียบ
โอเค
มึงอยากบอก
กินแล้วเนาะ
มาหอด
กูผู้สั่งอีห่ามึงกูอยากมันเป็นตาแซ่บแซ่บอยู่บ่เมีย มันจะออกหวานหวาน
นี่ดีสำหรับมึงนี่
เอียง
คือเม็ดหัวอาหาร
โอ้ย
แต่พอ
ในมันเอาไปขั่วบ่ได้เด้นั่น
สิไปตำป่นปลากินกับอันบักดิน
เห็ดแนวกินกันให้พอยาคิงก่อน
บ่สิเป็นเขาแรกกับพอสำหรับให้เพิ่นใส่
ขอแรกคุณ
อืมใส่เบ็ดปลาดุก ปลาเลี้ยงแม่
มาหอดหน้ากับมาเกียป่ารถพี่น้องค่ะสาวเกียป่าอันดับหนึ่งเอากูลืมข้าว ห้าต่ำมึงเอ้ยห้องเจ้าของกระทวนทวนอยู่ สาวเกียป่าใส่สุดเกียป่าแบบสวย ร่อนงามเด้อมื้อนี้หุ่นร่อนเปะเนาะเมลี่อยากเมลี่บอกอยู่ว่าจะขอสุดนี่มาไว้ใส่
หนูหนูตกของรถหุ่นจ้า
จะสิไม่มูรถหุ่นให้ยัง
หนูจะแตกร้ายไปเนี่ยหนูไม่ติดรถแต่จะเชื่อ
แค่ชิมนะแม่นะ บ่บ่บ่ มานี่แล้ว ลูกน้อง มาหอดจอดรถป้าบเพิ่นแล่นลัดปุ๊บรถว่าหั่น คันเฮาบ่อยู่แน่นี่ลากเกิบเด้นี่สองตัวนี่ลากเกิบดีดีหรือว่าผู้ใดมาใหม่ถอดเกิบไว้หน้าออฟฟิศนี่เสียโลดนี่
กูใหม่ๆขาวๆเนี่ยไปเบิร์ดโหลด
อีหลี กูมาแรกๆมาใหม่ๆถอดเกิบไว้หน้าออฟฟิศย่างหาเกิบอยู่อ้อนบ้านอ้อมเมืองอยู่
ฮะ จ๋า
สิเมื่อล่ะสมบอง
จ๋าแม่ ไปเบิ่งลูกมาจะขิ้งก่อน เอามาอีก
ขอบคุณนะคะแม่คิงขอบคุณนะคะมาดามจูนที่มาส่งเมรี่นะคะ
รถหุ่นเด้อ
ปากปีจอมาบอกเจ้าของหน่อยแล้วมาบอกให้มัว ไปแล้วนะคะแม่คิงกับมาดามจูนกลับแล้วแม่คิงเพิ่นสิไปกินข้าวกับอัน คุณพ่ออยู่บ้าน เพิ่นสิไปกินข้าวอยู่บ้านกับคุณพ่อเพิ่นก็เลยฟ้าวเมื่อแต่ว่ามื้อแลงเพิ่นอาจสิเข้ามาอีกอยู่ มื้อซั้นก็มื้ออื่นเพราะว่านิรุยนัดถ่ายงานกับ เพิ่นอยู่นะคะ เมื่อมาฮอดก็มาจะแตกบักขามพี่น้องค่ะ อันไม่ได้สั่งบักขามมาแซ่บแซ่บบักขามแช่อิ่มนะบักขามดองบักขามแช่อิ่มมันแซ่บเด้พี่น้องแซ่บแซ่บ มาฮอดว่านั่งใส่โปกโลดหั่นก็อีแม่อีแม่เพิ่นนั่งกินอยู่ก็เลยอ้ายเลิศเลิศอีกแล้ว เลิศตลอดเลยนะคะแซ่บกินหยังก็แซ่บ <coughs> ก็โอเคนะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเมรี่เทยฮามาแล้วด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเชียร์แรงใจนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยววันที่หกนี้เราก็เจอกันที่งานไลฟ์สดกลุ่มปิดครั้งที่ยี่สิบเก้าอีกนะคะพี่น้องค่ะรอบนี้ มีพี่บอย มีแมซีมีหลายคนอยู่ค่ะรับเชิญมาเยอะเลยนะคะ กะเอาไว้สำนีนะพี่น้องค่ะคลิปหน้าจังว่ากันไม่ต่อนะคะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ